สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายค่ะซึ่งดาวพระพุธจะย้ายในวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2566 ค่ะดาวพระพุธย้ายมาในครั้งนี้ถือว่าได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีนะคะและดาวพระพุธนั้นจะส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรว่าในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะในวันที่ 28 กันยายนไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2566 นี้เป็นช่วงที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ที่ราศีกันย์มาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตานั่นเองค่ะและการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเพราะดาวพระพุธเขาโคจรกลับมาอยู่ที่บ้านเรือนของตัวเองนอกจากจะเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ยังได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะซึ่งเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับชัยชนะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนั่นเองค่ะดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของปากวาจาการสื่อสารเป็นดาวตัวแทนในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาตัวเลขการเงินการบัญชีค่ะในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งและอยู่ในภพเรือนที่ดีแบบนี้นะคะประการแรกเลยค่ะการพูดการเจรจาของชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะพูดโน้มน้าวจิตใจผู้คนได้มากขึ้นคุณจะสามารถเจรจาให้คนที่เขาผิดใจกันกลับมาคืนดีกันได้เจรจาต่อรองกับคนอื่นๆได้นะคะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆได้ หรือแม้แต่กระทั่งการพูดการจาของคุณจะสามารถนำมาซึ่งเงินทองนำมาซึ่งความสำเร็จนำมาซึ่งลาภผลให้กับตัวคุณได้นั่นเองค่ะในระยะนี้นะคะงานใดที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปากการใช้คำพูดการใช้วาจาใช้การสื่อสารรวมไปถึงการออกสื่อออกกล้องนักแสดงดารานักร้องพิธีกรต่างๆจะมีความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะการงานของคุณจะมีความรุ่งโรจน์และรุ่งเรืองมากขึ้นท่านใดที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารไม่ว่าจะเป็นเอกสารของหน่วยงานราชการหรือว่าของหน่วยงานเอกชนต่างๆนานามีเกณฑ์ที่จะราบรื่นขอใบอนุญาตต่อใบอนุญาตรวมไปถึงขอสำเนาขอหนังสือทำเรื่องโยกย้ายทะเบียนบ้านทำเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนิติกรรมต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรมาเข้มแข็งเป็นทั้งเกษตราธิบดีและเป็นทั้งมหาอุดในครั้งนี้พยายามใช้การสื่อสารพยายามใช้วาจาใช้การออกสื่อให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะมุมดีๆมีเกณฑ์ที่จะได้รับนั่นเองค่ะเกษตราธิบดีหมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นความอุดมสมบูรณ์มหาอุดหมายถึงชัยชนะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงมีมากมีล้นนั่นเองค่ะในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรมาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งแบบนี้นะคะท่านใดที่อยู่ในระหว่างการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการสอบการชิงทุนการคัดเลือกนะหรือการประเมินงานรวมไปถึงการสัมภาษณ์ต่างๆโอกาสที่จะสำเร็จมันมีค่อนข้างสูงเลยนะเพราะดาวพระพุธเขาให้ตำแหน่งที่ดีและดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างรวดเร็วในจังหวะตั้งแต่ 28 กันยายนไปจนถึง 15 ตุลาคมนี้มีมุมดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะท่านใดที่จะสมัครงานนะก็รอในจังหวะนั้นหน่อยก็ได้นะคะหรือจะไปสัมภาษณ์ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เลือกสัมภาษณ์ในช่วงนั้นก็จะมีมุมของความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองค่ะแต่ต้องอธิบายให้ทราบกันแบบนี้นะคะว่าดาวพระพุธที่โคจรมาอยู่ในเรือนสุภะครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งดาวพระอาทิตย์มาสถิตก่อนหน้านี้อยู่แล้วดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรนะคะก็ยิ่งดียิ่งเฮงได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคนที่หวังดีกับคุณเจอคนที่จริงใจกับคุณคนรอบข้างให้การสนับสนุน support และให้การช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะโคจรมาตั้งรับอยู่ในเรือนสุภะก่อนหน้านี้มันก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะอะไรก็ตามที่คุณจะได้รับมาถ้ามันเป็นเรื่องของเงินทองหรือผลประโยชน์หรือความโชคดีต่างๆมันจะมีเกณฑ์ที่จะต้องแลกเปลี่ยนหรือสูญเสียอะไรบางอย่างค่ะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายคุณกำลังจะได้เดินทางไกลคุณกำลังจะได้รับงานใหญ่แต่มาติดขัดในเรื่องของสุขภาพก่อนแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ดังนั้นชาวมังกรต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีเพราะดาวมรณะโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะ ลักษณะของการเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันหรือบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณก็อาจจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่คนที่คุณรักคนที่คุณนับถือแบบนี้ก็ได้ค่ะและอีกประการหนึ่งนะคะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะนั่นหมายความว่าคุณจะเจอกับคู่แข่งที่เขาค่อนข้างเก่งคู่แข่งหรือศัตรูที่เขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นในระยะนี้มันอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้สึกเหนื่อยหน่อยในการแข่งขันตรงนี้สมัยมองว่าดีนะมันจะได้ทำให้เราไม่ชะล่าใจไม่ประมาทในคู่แข่งของเรานั่นเองค่ะเมื่อเรามีการแข่งขันมีการเปรียบเทียบมีการต่อสู้มีการลุยอะไรบางอย่างที่จะต้องมีการวัดผลคุณจะได้เตรียมตัวเตรียมใจคุณจะได้มีการพัฒนาฝีมือนะคะแล้วก็เพิ่มทักษะเพิ่ม skill ให้กับตัวเองไม่ประมาทความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของเงินในเรื่องของรายรับรายได้เนี่ยสมัยมองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเพราะอย่างที่บอกไปว่าการพูดการเจรจาของคุณจะนำมาซึ่งลาภผลที่ดีปากพารวยได้โอกาสของความสำเร็จในเรื่องของเงินทองก็มีมุมดีๆเข้ามานะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากทางไกลมีโอกาสได้เงินจากความช่วยเหลือของผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่จะกู้ได้กู้ผ่านสำหรับท่านที่กำลังยื่นกู้นะส่วนในด้านการงานก็ไม่ได้น่าห่วงอะไรค่ะมีความราบรื่นมีความสำเร็จดีเกิดขึ้นในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรมาได้ตำแหน่งเข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีนี้งานการต่างๆของคุณกิจการของคุณการค้าการขายของคุณมันมีโอกาสที่จะราบรื่นและคล่องตัวนั่นเองค่ะในจังหวะที่ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขดาวที่เกี่ยวข้องกับงานบัญชีงานเอกสารเนี่ยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องระมัดระวังความผิดพลาดด้วยนะอาจจะมีเกณฑ์ตกหล่นผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่ตัวเลขมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอนเงินผิดทอนเงินผิดหรือแม้แต่เอกสารบางอย่างตกหล่นหรือสูญหายหรืออาจจะต้องแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่องราวเหล่านี้มันก็ยังมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ค่ะชาวมังกรต้องเพิ่มความรอบคอบและระมัดระวังในจุดนี้ด้วยนะคะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ